สวัสดีค่ะ เอา ขอจนลูกอ่ะ
แม่เป็นคนแรกที่นอนลูกน้อยเลยไปเก็บวันนี้เดี๋ยวแล้วอ่ะ
เอา ไป ประตูหลังบ้านกันนะลูก ที่ไหนได้เขารถคันน้อยไป ไปเลย ซิ่งไปเลย ซิ่งไปเลย บ้านนอกเรามันซอยเล็กๆ ซอยมืดๆ ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขึ้นไป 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 พี่เอิญ ครับ พี่เอิญกินหมูกระทะกันไหมพี่
โอ้ คนเยอะแยะ
ไม่ มาพี่มา ดิน กาย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีจ้า โอ้ ลูกๆ หลานๆ เต็มเลย
ไป ไปนั่งพุ้น ไปนั่งพุ้น ไปนั่งกินพุ้น ไป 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 ไปนั่งพุ้น ไปนั่งพุ้น
แล้วอันนี้นี่กินกับเขาหรือเปล่า
กิน
กิน
ดูหน้า
ซาลาเปาลูก 50 บาท
นี่มานอนอีกแล้ว
มา 3 วันแล้ว จะกลับแล้ว จะกลับพรุ่งนี้แล้ว